แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเยโฮวาที่ให้ไว้กับเศรุบบาเบลว่า มิใช่ด้วยกำลัง มิใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเยโฮวาตรัสดังนี้แหละ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือฤทธิเดชของพระวิญญาณในท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เหล่าหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ของประทานในการเป็นผู้เลี้ยงแกะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ของประทานในการเป็นผู้เลี้ยงแกะในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงการเป็นศิษยาภิบาลหรือเป็นผู้นำ แต่ของประทานในการเป็นผู้เลี้ยงแกะนี้คือ การที่คริสเตียนบางคนนะคะ มีการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่รักลูกแกะของพระเจ้า และอยากเลี้ยงดู เอาใจใส่ ปกป้อง สั่งสอน และไปเยี่ยมเยียน ไปหา แสดงความรักลูกแกะของพระเจ้าเหล่านั้น อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบ ได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดี และจงรักษาฝูงแกะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ทรงตั้งท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแล และเพื่อจะได้ปกครองคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง และในพระธรรม หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่สองถึงข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ว่า จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่กับท่าน จงเอาใจใส่ดูแล ไม่ใช่ด้วยความฝืนใจ แต่ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ด้วยการเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของอันเป็นมลทิน แต่ด้วยใจพร้อม และไม่ใช่เหมือนเป็นเจ้านายที่ข่มขู่ผู้สืบทอดของพระเจ้า แต่เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น และเมื่อพระผู้เลี้ยงใหญ่จะเสด็จมาปรากฏ ท่านทั้งหลายจะรับมงกุฎแห่งสง่าราศีที่ร่วงโรยไม่ได้เลย ดังนั้นนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้งบางคนให้เป็นผู้เลี้ยงแกะ อาจไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลใหญ่ หรือไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้มีตำแหน่งในโบสถ์เลยนะคะ แต่มีของประทานในการเป็นผู้ดูแลลูกแกะของพระเจ้า เพื่อจะได้ปกครองคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง นี่เป็นของประทานที่พระเจ้าทรงให้กับคนบางคนในคริสตจักรนะคะ พระคัมภีร์ได้สั่งเรามาว่า ให้เราดูแลคนของพระเจ้าด้วยจิตใจที่ถูกต้องจริงๆ ไม่ได้หวังตำแหน่ง ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ได้หวังเกียรติยศชื่อเสียง แต่เป็นคนที่อยากเห็นลูกแกะได้รับพระคำของพระเจ้า เลี้ยงดูเขาให้เติบโต พาอธิษฐานและอธิษฐานเผื่อ เป็นห่วงเป็นใยลูกแกะของพระเจ้าด้วยใจจริงนะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับของประทานในการเป็นผู้เลี้ยงแกะ คนที่มีหัวใจเหมือนผู้เลี้ยงที่ดีคือ พระเยซูคริสต์ที่คอยสำแดงความรัก ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณ ป้อนอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่ดี เสริมสร้างให้ลูกแกะนั้นเติบโต เข้มแข็ง และดำเนินชีวิตอยู่ โดยให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นรากฐานแห่งชีวิต และขอให้ลูกเป็นคนนั้นที่จะมีหัวใจแห่งการเป็นผู้เลี้ยงนี้ เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ในชีวิต อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ